สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผม A Alfa Cactus นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอก กระบองเพชรสวยๆนะครับ ต้นนี้นะครับเป็นมังกร ดอกสีแดงนะครับ ต้นนี้เป็นกิ่งที่ แยกออกมาได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ เพิ่งออกดอกครั้งแรกนะครับกระถางนี้ ดอกก็เลยยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่สีแดงนะครับก็สวยดีนะครับ ส่วนต้นนี้เป็น เก๋งจีน เพชรตาแมวนะครับ จะออกดอกเป็นช่อนะครับ อีกหนึ่งดอกเหลืออีกหนึ่งดอกนะครับ ยังไม่บานนะครับ จะมีกลิ่นฉุนนะครับ ดอกนี้โดนแทะนะครับ ก็ดอกก็สวยดีนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นเก่งจีนดอกโดนัทนะครับ ต้นนี้จะเป็นคนละต้นที่เคยลงคลิปไปนะครับ ต้นนี้นะครับที่ออกดอก หลายดอกนะครับ ที่ออกดอกบ่อยๆนะครับ ดอกก็โรยไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวต้อง แยกชำแล้วนะครับ ต้นนี้ก็เป็นมังกรเขียวนะครับ ออกดอก กิ่งนี้ออกดอก3ดอกนะครับ ส่วนกิ่งนี้ก็2ดอกนะครับ มีดอกเล็กๆอีก1ดอกนะครับ กิ่งนี้จะเป็น หน่อนะครับ ส่วนต้นนี้ตรง กิ่งนี้ก็เป็นหน่อนะครับ อันนี้ก็หน่อเหมือนกันนะครับที่ เขาแตกมาจากลำต้นนะอันนี้เป็นกิ่งเล็กนะครับ นี่นะครับ เขาจะเลื้อยยาวมากนะครับ แต่ต้นนี้ก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ ก็มีทั้งหมด อันนี้เป็นต้นหลักนะครับ แล้วก็อันนี้แตกแขนงมา แตกหน่อนะครับ1หน่อ2หน่อ3หน่อนะครับ ดอกก็จะเหมือนโคมไฟนะครับ มังกรเขียวนี่ออกดอกเก่งนะครับ จะออกดอกเรื่อยๆนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ พอดีเมื่อกี้เพิ่งรดน้ำไปนะครับเลยเปียกนิดนึงนะครับ แตกมา2หน่อนะครับต้นนี้ หน่อ กำลังสวยเลยนะครับ แต่ต้นนี้ยังไม่ออกดอกนะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นพรมเปอร์เซียเบอร์4นะครับ ที่ดอกได้โรยไปแล้วนะครับ นี่ครับที่เป็นขาวๆตรงนี้นะครับ2จุดตรงนี้นะครับ ที่ดอกได้โรยไปนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นช่อดอกอีกหนึ่งช่อนะครับ เดี๋ยวต้นนี้ก็อาจจะได้เห็นดอกอีกนะครับเนี่ยดอกมาแล้วนะครับ ถ้าไม่โรยนะครับ ถ้าดอกไม่ฝ่อนะครับ นี่ครับมังกรดอกสีแดงนะครับ จุดนี้ที่แยก ชำหน่อไว้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็เป็นมังกรดอกสีแดงนะครับที่เคย ออกดอกนะครับที่ลงคลิปไปนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้แยก หน่อนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ